เร่งเกมมากขึ้นแล้วนะครับเพชรโพนงามเดินเบียดถึงตัว พยายามจะอาศัยความใหญ่ปล้ำในอาชีพถนัดครับ คมเดชนี่ก็พยายามจะไล่แขนพยายามจะขวางสู้เอามาดูกันแล้วครับเกมเปิดแบบนี้นี่สนุกแน่ครับ
ถึงตัวแล้วครับแต่ว่าเจอศอกครับเจอศอกคมเดชเตะเจาะล่างคืนไปแข้งขวาเจอแข้งขวาคืนเหมือนกันครับคมเดชถีบไว้ก่อนครับเพชรโพนงามขยับเข้าหา ถึงตัวครับหมัดเบิกทางไปแต่โดนชิงตีมาก่อนจะตีคืนได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อยู่ข้างชื่อครับกรรมการแกะแยกออกมาครับแล้วก็เดินต่อครับทางด้านเพชรพลงาม คงเดชเองก็ตั้งรับจังหวะสองครับดูครับ ขวายาวๆครับเพชรพลงามครับขวาคืนมาครับคงเดชจิ้มหมัดลำตัวคืนคอได้เสียบขวาครับพยายามจะไล่แขนล็อกแขนครับขวางแล้วเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปแต่ว่ายังไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับบังลี
โอ้โหมีลูกขวางแล้วก็เด้งตีสวยๆแล้วครับเพชรโพนงาม เริ่มจะทำผลงานได้ดีขึ้นคมเดชก็มีหมัดมีศอกนะครับคอยบวกอยู่ในก็พยายามจะกดแขนไล่แขนแต่ว่าจะต้านความใหญ่ของเพชรโพนงามอยู่หรือเปล่านะครับพยายามจะเบียดตีไปเรื่อยแล้วครับอาศัยลูกขยันครับ
ก็รอจังหวะดักเก็บกินแล้วครับคมเดช ส่วนเพชรโพนงามครับเดินเข้าหาครับ เป้าหมายอยู่ที่วงในครับแต่ว่าเจอแข้งไปก่อน ลุยเข้าไปครับโอ้ยเจอศอกมาอีกครับถึงตัวแล้วตีได้ไม่ได้ถนัดไม่ถนัดครับพยายามยัดขวาเข้าไปแทงซ้ายอีกทีหนึ่งครับ กดแล้วก็แยกมาก่อนครับเดินเข้าหาเพชรโพนงาม
ครึ่งยกโอ้จังหวะนี้ครับเถนกวาดลานกวาดสะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับจังหวะเตะลูกนี้ของทางด้านคงเดชครับเดินต่อครับทางด้านเพชรพลงามไม่สนใจครับเบียดเข้าไปจิ้มหมัดลำตัว มีบวกศอกคอยบวกคอยสวนครับแล้วดูครับวงในของเพชรพลงามก็ยังตีไม่ถนัดครับบังลี
โอ้เรียกว่าเตรียมตัวมาดีเหมือนกันนะครับคมเดชไฟนี้นะครับ ในนี่คอยไล่แขนสู้นะครับนอกก็มีแข้งมีหมัดมีศอกโอ้บวกอยู่ตลอดเอาเพชรโพนงามต้องเดินให้เร็วเบียดให้ถึงตัวนะครับปล้ำในไม่ได้นี่ก็เหนื่อยนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำตีอาศัยความขยันนะครับ ลุยไปเรื่อยเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ก็เดินชนตลอดมาดูว่าคมเดชนี่จะเป็นมวยตั้งรับแต่ว่าเลือกออกเน้นๆครับ
นี่ครับดึงแล้วโต้ครับจังหวะนี้ของคงเดชครับขวาเกี่ยวได้ครับอัดเข้าไปครับติดบังครับดอกสุดท้าย เพชรโพลงามไม่สนใจครับขยับเดินต่อครับนี่ครับสับขาเจาะยางครับแล้วก็วงในขวางแล้วเสียบ ตีได้ไหมขึ้นคอได้เสียบซ้ายครับก็ยังไม่ถนัดยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับจังหวะมันยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับทางด้านเพชรพลงามครับ
ก็พยายามเดินเข้าไปแต่ว่าแหมคมเดชแกไม่ยอมให้เจาะง่ายๆครับ เกมรับยังเหนียวแน่นครับ มีดักออกมาก่อนครับหมัด 1-2 แต่ตัวเองก็โดนเจาะล่างเหมือนกันนะครับคมเดชหมดยกที่3ครับ
มาดูว่าเปิดเกมมาก็ขยับเดินเหมือนเดิมครับทางด้านเพชรโพนงามครับเบียร์เข้าไปครับที่สำคัญแปลกเติมขึ้นมาครับความเร็วในการเดินครับเดินขึ้นเร็วมากกว่ายกที่ผ่านมาดูครับเสียบซ้ายครับจับในครับเป้าหมายของเขาเสียบโอ้ย ดูครับกดแล้วเสียบได้มา2ทีครับพยายามจะอาศัยความใหญ่เดินเบียดเดินชนเดินปั๊มเข้าไปแล้วครับบังลี
เริ่มจะเบียดปล้ำในตีเข่าเป็นการใหญ่แล้วนะครับคมเดชก็ชกในเกมตั้งรับนะครับเพชรโพนงามไม่สนนี่แหละครับเบียดเข้าไปเอาดูนะครับหยุดไม่ได้นะครับคมเดชก็ต้องโต้ตลอดเหมือนกันโอ้โหแต่ว่าจังหวะการไล่แขนดักแทงนี่สวยๆนะครับคมเดชออกช้าแต่ชัวร์นะครับมาแต่ละเม็ดก็แรงๆเนื้อๆเน้นๆเหมือนกันมาดูว่าลูกขวางโอ้โหขวางแล้วก็แทงยัดมาดื้อๆเลยนะครับเพชรโพนงาม
ส่วนเพชรโพนงามไม่สนใจครับหน้าอินหน้าพรมดื้ออย่างเดียวเดินเข้าหาครับ พยายามถีบนำไปก่อนครับซ้ายหน้าถึงตัวหรือเปล่าเจอแข้งครับเจอแข้งเอาเข่าขึ้นหน่อยสิเอาศอกไปไม่โดนแทงเข่าซ้าย เด้งไม่เด้งครับแทงซ้ายแทงซ้ายครับแต่ว่านี่ครับคมเดชก็แทงคืนนะครับ พยายามบิดมาไถเชือกมาครับ ไม่ให้มีหลักมีเหลี่ยมที่เพชรโพนงามจะตีได้ง่ายๆครับ
นี่ครับแต่ว่าความพยายามดีเหลือเกินครับทางด้านเพชรโพนงามครับ ยังไม่หยุดเดินครับยังเดินต่อเนื่องครับขณะที่คงเดชก็ตั้งรับได้เหนียวแน่นครับเดี๋ยวดูกันครับปลายๆครับระยะ หลังๆนี่จะเป็นอย่างไรดูครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับทางด้านคงเดชเด้งเข้าไปอีกทีครับดูครับเพชรโพนงามก็พยายามจะเด้งเข่าขวาคืนไปครับ
เพชรโพนงามก็ได้ลูกขยันนะครับเดินเข้าหาแล้วก็เด้งตีไปเรื่อยมาดูว่าคมเดชชกเกมตั้งรับ ขยับขยับเจ้ามีแข้งนี่แหละครับมีแข้งมีหมัดไหนพยายามจะไล่แขนสู้แต่รูปร่างนั้นเล็กกว่าโอ้โหแต่ลูกนี้จับได้นี่เททิ้งลงไปเลยครับเอาละครับแฟนมวยในเวทีนี่เฮกันสนั่นนะครับสถานการณ์นี่จะวุ่นวายอีกครั้งแล้วครับในเวที
ลุยต่อครับวงในแทงไป บิดมาบิดมาอ้าว เอาคืนได้บ้างครับเดินเข้าหาแล้วครับ ลุยต่อครับลุยต่อครับ เพชรโพนงามเตะนำไปก่อน ในแทงครับโดนกระตุกโดนกระตุกมาโอ้โหจังหวะนี้ครับ แม่แกหิ้วมาเลยครับคมเดช
ดูแล้วตอนนี้นะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเยอะๆแล้วนะครับคมเดชจะไปตั้งรับแบบเดิมนี่จะเหนื่อยแล้วนะครับพอเพชรโพนงามนะอาศัยใหญ่แล้วก็ตีไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อย ดูว่าสถานการณ์มาถึงตอนนี้ จะเหนื่อยแล้วนะครับคมเดช ต้องขยันกว่านี้นะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ชกแบบเรื่อยๆไม่ขยันออกอาวุธเท่าที่ควรนะครับอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ
เราก็ต้องต่อยหมัดฟันศอกสกัดการเดินของทางด้านเพชรโพนงามให้ได้ครับดูครับก้าวแทงซ้ายครับ วงในครับแล้วก็หมดยก
อีกยกเดียวดูครับว่าแต่ว่า เพชรโพนงามนี่ชิงเดินด้วยครับ
นี่ครับยกนี้ครับดูครับทางด้านคงเดชครับ ต่อยหมัดฟันศอกขยับเดินเข้าหาบ้างครับขณะที่เพชรโพนงามครับดูเหมือนจะผ่อนเกมออกไปครับเหมือนจะมั่นใจในผลงานครับสี่ยกที่ผ่านมาเขามองว่าเขาเดินได้ดีครับ ดูครับเตะซ้ายเตะขวาครับ พยายามจะเร่งครับแม่เสียดายครับตัดสินใจคิดนานไปหน่อยครับมาเร่งยกสุดท้ายครับบังลี
ออกอาวุธก็ออกได้ดีนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับโอ้แต่ว่ายก4ไปตั้งรับเยอะเอาดูนะครับยกนี้ออกมาเดินสาดแข้งต่อยหมัดเพชรพลงามก็ไม่ตกใจแล้วนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจกาดไม่ตกด้วยครับ
เอายังไงดีแล้วครับคมเดชครับต่อยไปก็โดนเตะคืนครับ แหมพอ ช้าแบบนี้ครับ กว่าถั่วจะสุกครับแหมงาไหม้ก่อนหรือเปล่าครับคมเดชขยับเข้าไปครับโดนลูกถีบไปอีกครับ หมัดขวาต่อยไปครับหมัดขวาอ้าวหมัด 1-2 หมัดมาอ้าวเริ่มเฮเริ่มฮาเหมือนกันนะ
นี่ครับหมัดศอกก็ออกได้ดีครับแต่ว่าแกประหยัดอาวุธไปนิดนึงครับยังพอมีเวลาครับอีกนาทีครึ่งครับของยกสุดท้ายครับ นี่ครับหมัดขวาจิ้มเข้าไปครับ มาตัดสินใจเดินในยกสุดท้ายดูครับว่าจะสายเกินไปหรือเปล่าครับแต่ว่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยังพอมีเวลาครับบังลี
พยายามจะเบียดพยายามจะขยับนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดแต่ว่าก็ช้าลงไปแล้วนะครับดูนะครับว่ามั่นใจแล้วเพชรพลงามคุมเกมมีลูกถีบกาดไม่ตกนะครับ คมเดชเองก็ปกตินะถอยตั้งรับนะครับพอมาเดินนี่ก็เดินช้าด้วยครับ
พยายามไล่ต่อยไล่เตะแล้วครับ คมเดชครับ เตะขวาไปครับ เตะล่างนี่เตะซ้ายอีกทีนึงครับ ก็พยายามคุมเกมไว้แล้วครับ เพชรพลงามก็มั่นใจในผลงานตัวเองครับ ทีนี้กลายเป็นคิดช้าไปเลยครับคมเดช คึกคึกกักกักครับ เจาะล่างไปครับ ลูกต่อเนื่องครับเดินลุยพยายามทำต่อเลยครับคมเดชครับ
โอ้เจาะยางนี้ก็เจาะแรงๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นๆไม่ขยันออกนะครับดูนะครับพอทำได้ทีนี่กองเชียร์ชาวต่างชาติที่มาด้วยกันนี่โอ้โหกระโดดกันสนั่นเลยนะครับแต่จะช้าไปหรือเปล่านะครับมาตัดสินใจเดินในยกสุดท้าย เอาละครับเวลายังเหลือนะครับพยายามจะตะโกนให้เดิน นับถอยหลังแล้วนะครับ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการปรวัตรนะครับเดินเก็บใบคะแนนนะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้ เพชรโพนงามสายัณยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกครับ